ทำ,네ท,ำท,ำทำไมเหรอี่ดูพักอยากจะกลับบ้านแล้วพระรูปนี้เป็นคนผูกใบพักออกมาพูดเนี่ยทำไมไม่ให้ออกมาพูดแต่ท่านท่านบอกเลยดิเหตุผลนะคะแล้วทำไมถึงจะกลับต้องเสียหมื่นหนึ่งคะท่านหนูไม่ไม่จประเด็นแล้วทำไมต้องประเด็นตัวเนี้ย พระมีสิทธิพูดได้มีสิทธิเสรีภาพอันนี้ตามประมวลกฎหมายยางสามนสามนะโทษตลอดชีวิตประหารชีวิตนะท่านให้คุณมาผมถูกพระได้ไงผมไม่รู้กันใหม่ครับไม่รู้ผมพังทำไมได้ออกมาดีพระหรือนักเลงคะหนูกลัวอย่าทำในหนูนะอย่าทำในหนูพี่พี่อย่าทำในหนูนะคะหนูกลัวเปหาไปเปิดไปเปิดไปพระผมไม่เปิดนะเปิดนะไม่ต้องกลัวไปเลยไปเลย